สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาร์มอัศจรรย์พันเรื่องสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้า เห้งเจียหรือหง้อคง ว่าท่านเป็นใครกันไปรับชมกันครับพญาวานร เห้งเจียหรือไต่เสี่ยฮุกโจ้วถือเป็นเทพเจ้าจีนที่ได้รับความเคารพนับถือศรัทธาจากผู้ที่มีเชื้อสายจีนและลูกหลานในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกระแสแห่งแรงศรัทธาในปีนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อและรู้จักมักคุ้นกับเทพเจ้า เห้งเจีย ในนามซุนหงอคงจากซีรีส์จีนสุดอมตะเรื่องไซอิ๋วมาช้านาน โดยอาจไม่ทราบว่าลูกศิษย์ลิงของพระถังซัมจั๋งได้แปรเปลี่ยนจากความเชื่อทางวรรณกรรมไปสู่สถานะหนึ่งคือเทพเจ้าผู้เป็นราชาแห่งลิงที่มากด้วยเมตตาบารมี จึงได้รับอิทธิพลจากหนุมานจากวรรณกรรมรามายณะของอินเดียและประเพณีความเชื่อของชาวจีน ปัจจุบันหงอคงหรือ เห้งเจียได้รับการนับถือจากชาวจีน โดยตามศาลเจ้าบางแห่งจะมีรูปเคารพและนับถือเป็นไต่เสี่ยฮุกโจ้หรือเจ้าพ่อ เห้งเจีย เป็นเทพที่คนจีนนับถือสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เป็นพระประธานความสุขในฐานะผู้กำจัดปราบปรามปีศาจร้าย จึงนิยมบูชาจะทำให้เป็นผู้ปราศจากสิ่งชั่วร้ายรบกวน มีพลานามัยที่แข็งแรง มีสติปัญญา เป็นเลิศเฉลียวฉลาด ทำให้คนไทยเชื้อสายจีน มีการเคารพบูชาอยู่เป็นจำนวนมาก นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่นำมาฝากให้กับทุกๆท่านกันเช่นเคยครับ เรื่องราวที่ได้นำมาฝากนี้อาจมีความคลาดเคลื่อนตามตำนานผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป อาร์มอัศจรรย์พันเรื่องครับ